อ่ะเริ่มบันทึกแล้วอ่ะ
กราบสบายดีครับทุกคน อยู่กับช่อง E แครอทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม miniworld กันนะครับ หลังจากที่เราไปกินขนมมานะครับ เราจะมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ เราจะเล่นเกมอะไรดีนะช่วยกันเลือกหน่อยนะครับ เอาเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีคนเล่นกี่คน อ่าห้าคนเล่นได้ครับ แต่ถ้าอยากเล่นคนเดียวก็ไปหามีสูตรคนมาได้นะครับ ใครที่อยากเล่นเกม miniworld ก็ไปโหลดมาได้นะครับ เออเออโอเค ตอนนี้เราตกตายนะครับ เออเกมน่าจะบักนะครับ เดี๋ยวไปแบบใหม่มา มาแมปนี้นะครับ เอ้ย มา มาแมปมาแมปผีดีกว่าครับ เอ่อ เอาแมปโซนิกแล้วกันนะครับ เราอยู่ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ และโอ้เราก็มีปืนนะครับ เดี๋ยวเราต้องนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ เราตายนะครับ ขอหลับก่อนนะครับ ตื่นแล้วนะครับ แล้วก็ยังมืดอยู่ดี ทำอย่างไรดีล่ะครับเนี่ย เจ้าเทล เราจะมาหยิบลากเทลกันนะครับ เราตายนะครับ จบครับ เราก็จะเปิด ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนได้แต่ผมเห็นประตูอันนี้ครับ ที่มันไม่มีใคร อยู่เลย สักคนหนึ่ง เกิดเรื่องแล้วครับ อืม ผม ไม่รู้เลยว่า ผมไม่รู้เลยว่า มันจะ เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ อ่ะไม่กดแล้วขี้เกียจกดนะครับ สามทุ่มแล้วนะครับ หมายถึงในเกมครับ โอเคตอนนี้ผมตื่นแล้วนะครับ ได้ไหมครับ ได้เหรอ เว้ย เมื่อกี้ผมเห็นโซนิกนั่นไง นั่นนั่นไงโซนิกบ้า ทุกคนเห็นทุกคนเห็นไหมครับตัวสีฟ้าๆน่ะนะ ที่มันวิ่งไปมา นั่นแหละตัวนั้นแหละครับ ทุกคนฝากดูลาดเราให้ผมด้วยนะครับผมกินขนมก่อนนะครับ เป็นไงครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ทำไมไม่ไว้ตรงนี้
ตอนนี้ผมเจออะไรก็ไม่รู้ครับ A B C E A B J M W S อะไรไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออก ผมเจอห้องลับครับ
ง่วงก็นอนลูก ถ้าง่วงก็นอนพักเถอะนะ แต่จะนอนตรงไหน
ผมคิดว่าผมจะพักอาศัยอยู่ที่นี่ครับ แล้วผมก็จะไปเอาเตียงมาครับ ทุกคนดูในแผนที่สิครับ มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ สัตว์ประหลาดก็คือ หัวกะโหลกครับ เออ มีคนมาตีครับเราครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเอาเตียงของผมเองนะครับ ไปไว้ในหลุมนั้นครับ หรือว่าสร้างบ้านใต้ดินครับ นั่นแหละครับ ผมก็จะสร้างบ้านใต้ดินตรงนี้ครับ หวังว่าผมจะปลอดภัยในคืนนี้นะครับ อ้าว อ้าวมันบั๊กครับ โทษทีนะครับ อย่างนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ ให้ช่อง E แครอทบ้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาใหม่นะคะ